สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะฮะผมมีแอมป์จิ๋วบลูทูธอีกตัวนะฮะมาแนะนำสเปคการต่อใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นบอร์ด ZK ห้าศูนย์สอง MT นะฮะเดี๋ยวแกะกล่องมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะมีตัวบอร์ดนะครับที่ หุ้มมาด้วยถุงกันกระแทกนะครับ แล้วก็จะมีชุด ไขควง ลูกบิด แผ่นระบายความร้อนนะฮะแล้วก็เพลทน็อตนะครับมี
ตัวนี้จะมี
ไอ ซี ภาคขยายอยู่ตัวเดียวนะฮะเป็นเบอร์ยอดนิยมนะครับก็คือ ซี เอส แปดหกเจ็ดสาม อี นะฮะ ซึ่ง ไอ ซี ตัวนี้จะใช้ กับบอร์ด ZKMT สองหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะ อันนี้ก็เขาสกรีน ตรงเพลทมาด้วยนะครับ เป็น label code นะฮะสำหรับกำลังวัตต์ที่ระบุที่เพลทนะฮะก็คือ ห้าสิบ วัตต์สเตอริโอนะฮะ แต่สเปคของ ไอ ซี นะฮะอยู่ที่สองคูณสี่สิบ วัตต์สเตอริโอนะฮะ นี่ก็ผมแนะนำตามสเปคของ ไอ ซีส่วน
นะ
ไอ ซี Op Amp นะฮะจะใช้ สอง ตัวนะฮะ เบอร์ เอ็น อี ห้าห้าสามสอง นะครับ นี่นะฮะก็คือ ไอ ซี ภาคขยายนะครับ ใช้ตัวเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมแนะนำอุปกรณ์ในบอร์ดนะฮะ ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชิป เอส เอ็ม ดี นะฮะ นอกจากจะเป็น volume นะครับ พวก volume นะฮะ แล้วก็จุดต่อ connect นะฮะ จะเป็นพาตัวใหญ่นะครับ ขาจะโผล่มาข้างล่างแบบนี้นะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัว main switch แล้วก็ volume นะครับ ตัวนี้จะเป็นทั้งสวิตช์แล้วก็ volume ด้วยนะฮะ นี่นะฮะ จะสามารถเปิดปิดได้แล้วก็ปรับเสียงได้นะฮะ จะมีอยู่ แปดขานะครับ อันนี้จะเป็น วี อาร์ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสวิตช์นะครับ ด้านหลังนะฮะ ตัวกลางก็จะเป็นปรับเสียงเบสนะครับ ตัวริมก็ปรับเสียงแหลมนะฮะ ค่าความต้านทานก็ทั้งเบสแหลมนะครับ ก็จะใช้ค่าเดียวกันนะฮะ ก็คือ บี ห้าสิบ เค ก็คือ ห้าสิบ กิโลโอห์มนะครับ ส่วน volume นะฮะ จะใช้ บี สิบ เค หรือว่า สิบ กิโลโอห์มนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น ภาคบลูทูธนะครับ นี่นะฮะ ไอ ซี บลูทูธ ก็จะเป็นเบอร์ทั่วไปนะฮะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น capa filter นะครับ ค่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร สามสิบห้า โวลต์นะฮะ ถ้าเราจะ modify เพิ่ม capa ก็เราสามารถจะเพิ่มได้นะฮะ สองตัวนี้นะครับ เราก็ถอดออกหรือว่าเราจะขนานเข้าไปเลยก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นหมื่นไมโคร สามสิบห้า โวลต์ใส่ได้นะฮะ ก็จะให้ กระแสไฟสำรองนะฮะ สำรองให้กับบอร์ดนะครับ เวลาเราอัดเบสนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะเปิดแบบเดิมๆก่อนนะครับ ทดสอบแบบเดิมๆก่อน อ่าตัวนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ in นะครับ ตัวนี้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ in แล้วก็อ่ามาดูด้านล่างนะนี่นะฮะ เอ ยู เอ็กซ์ in ก็ลำโพงด้านขวานะครับ R ลบ R บวกนะครับลำโพงด้านซ้ายนะครับ L บวก L ลบนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับโค้ดลบไปอยู่ด้านใน อ่าแล้วก็ไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้เป็นแจ็ค ดี ซี ตัวเมียนะฮะบวกแล้วก็ลบนะครับ นี่นะฮะเป็นแจ็ค ซึ่งอยู่ในกล่องเขาก็จะให้เป็นแจ็ค ตัวผู้แถมมาด้วยนะครับ อ่าเราก็เสียบเข้าได้เลยนะฮะ รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับรวมๆก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวบอร์ด ซึ่งบอร์ดนะฮะมีหลายรุ่นหลายเวอร์ชันนะครับ อ่าแต่ส่วนใหญ่ผมดูก็จะเป็น ไอ ซี เบอร์นี้นะฮะ ไอ ซี เบอร์นี้นะครับ ซี เอส แปดหกเจ็ดสาม นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอก็จะเป็น ไอ ซี ชิปเล็กตัวนี้หมดนะครับ สำหรับคุณภาพเสียงก็จะเหมือนกันหมดนะครับเพราะว่าอุปกรณ์และก็ ไอ ซี พวก Op Amp อะไรเหมือนกันหมดนะครับ ต่อไปก็จะประกอบแผ่นระบายความร้อนนะครับเข้าไปที่ชิปขยายนะฮะแล้วก็ประกอบเพจนะครับ นำบอร์ดนะครับเข้าไปประกอบในเพจนะฮะให้เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปก็จะทำการทดสอบนะครับ เบื้องต้นนะฮะผมจะใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับในการทดสอบ กับลำโพงด้านนอกก่อนนะฮะนี่ต่อสายลำโพงก่อนนะครับต่อไปก็ต่อสายใช้งานนะฮะส่วนผมจะทดสอบกับไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะเป็นแบตแพ็ค สิบสอง โวลต์กับลำโพง สองจุดศูนย์ นะฮะเบสแหลมนะครับ ลำโพงจะใช้ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ห้าสิบ วัตต์ สอง โอห์มแล้วก็แหลมก็จะใช้ หนึ่งจุดห้า นะครับผ่านคาปานะฮะ ชื่อบลูทูธก็ ดับเบิลยู แซด บี ที ห้าจุดศูนย์ นะฮะ ครับต่อไปก็จะทำการทดสอบนะฮะโดยอัพไฟขึ้นเป็น สิบเก้า โวลต์นะฮะ ด้วยบอร์ด boost converter บอร์ดนี้นะครับถือว่าเป็นการทดสอบไฟสูงสุดของสเปค ไอ ซี นะฮะ เพราะว่าเราเพิ่มไฟก็กำลังวัตต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเต็มประสิทธิภาพนะฮะผมก็จะใช้เป็นไฟ สิบเก้า โวลต์นะฮะ แบตที่นำมาใช้ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์ สี่ แอมป์อาวร์นะฮะ สำหรับการต่อนะฮะต่อแบบนี้ก็เหมือนกับต่ออยู่ในตู้เลยนะครับ สายอีกคู่หนึ่งไปหาแจ็คชาร์จนะครับซึ่งเป็นแจ็คชาร์จตัวเมียนะฮะเป็นแจ็ค ดี ซี และก็สายบวกนะครับจะถูกตัดต่อด้วย main switch นะครับเพราะว่าเราจะนำไปเข้ากับ บอร์ด boost นะครับ สายสีแดงนะครับเข้า input บวกของ boost นะครับ และก็สายสีดำก็จะเป็น input ลบของ บอร์ด boost นะฮะแล้วก็ไฟ output นะครับก็จะมาผ่านแจ็ค ดี ซี ตัวผู้นะครับเพื่อที่จะไปเสียบเข้ากับบอร์ดนะฮะ แล้วก่อนอื่นจะต้องปรับไฟขึ้นก่อนนะครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ในย่าน ดี ซี โวลต์นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจะทำการปรับไฟนะฮะ ปรับที่ R เกือกม้านะครับ V adjust นะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวว่าจะปรับขึ้นนะครับ เดี๋ยววัดไฟก่อนที่จะทำการปรับก่อนนะครับว่า ผ่านบอร์ดมามีไฟกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวจะ on สวิตช์นะฮะ นี่นะครับดูสายให้เรียบร้อยนะครับจะให้กลับขั้วนะฮะ อ่า on สวิตช์นะครับตอนนี้ตอนนี้นะฮะไฟผ่านบอร์ด boost นะฮะอยู่ที่ยี่สิบสามโวลต์นะฮะ จะต้องปรับลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ซี นะฮะผมจะปรับไว้ที่สิบเก้าโวลต์นะครับเพราะว่าเราจะใช้ไฟสิบเก้าโวลต์อยู่แล้วนะฮะก็จะวัดเทียบกันนะครับระหว่างเข้านะครับเข้าสิบสองนะครับก็ออกสิบเก้าแล้วนะฮะก็ต่อแจ็คเข้านะครับ ต่อแจ็คเข้าเพื่อที่จะนำมาเสียบกับบอร์ดนะครับแล้วก็ทดสอบป้อนไฟเลยนะครับเสียบแจ็ค
นี่นะฮะ
ดี ซี นะฮะเข้าไปที่จุดแจ็ค ดี ซี นะครับ แล้วก็ on สวิตช์นะฮะ อ่าสังเกตว่าไฟที่บอร์ด boost ติดนะครับ แล้วก็นี่นะฮะเราต้อง on สวิตช์ที่บอร์ดก่อนนะฮะ อ่าไฟติดแล้วนะครับ นี่นะฮะถือว่าใช้ได้นะฮะเดี๋ยวต่อไปก็มาต่อลำโพงกันนะครับ อ่าผมได้ทำการ ต่อสายลำโพงเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะทำการทดสอบเลยนะครับ นี่นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการทดสอบไฟที่ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ไฟที่ สิบเก้า โวลต์นะครับในการใช้งานกับลำโพงขนาดต่างๆนะฮะจากการทดสอบลำโพง สอง โอห์มกับไฟ สิบสอง โวลต์ก็ ไอ ซี ก็ไม่ได้ร้อนนะฮะแล้วก็ ลำโพง สี่ โอห์ม หนึ่งร้อย วัตต์สเตอริโอนะฮะที่แรงดันไฟที่ สิบเก้า โวลต์ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับใช้ได้นะฮะ ผมก็มีโปรเจกต์นะฮะที่จะนำบอร์ดบอร์ดนี้นะฮะประกอบ ลงตู้นะครับเป็นตู้ลำโพงบลูทูธนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับ channel JEK DIY ด้วยนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ